สวัสดีค่ะ FC มารำ FC รำเดี่ยวนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
ขอบคุณค่ะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
FC มาแก้บน FC มาเยอะเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไสจ้า
มาแต่ ทางพระบึงการค่ะ
บึงการโอ้มาไกลเหมือนกันเนาะ โอ้มาสองคันเลยนะคะ มาจากบึงการมามาขอพรหรือมามา
แก้บน
หมอมาแก้บน
อันนี้มาขอพรอันนี้มาแก้บน
โอ้สำเร็จแล้วมาแก้บนเนาะมาจากบึงการโอ้
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
พอจะบอกได้ไหมฮะแก้บนขออะไรไว้ฮะ
แล้วได้ไหมสำเร็จแล้วใช่ไหมคะอ๋อสำเร็จแล้ว
โอ้ลมแรงนะทุกคน
มาแก้บนนะคะคือขอท่านแล้วก็สำเร็จแล้วนะคะก็คือได้แล้วนะคะ อันนี้ก็มา ขอพรใช่ไหมคะอันนี้มาขอพรต่อนะคะ โอ้โหพายุมา อืมตอนนี้ก็ลมแรงนะคะตอนนี้ พายุก็มานะคะฝนเหมือนจะตกนะคะตอนนี้นะคะ ฝนจะตกแน่ๆเลยนะคะ ตอนนี้ลมก็แรงฝนจะตกนะคะ ฝนเหมือนฝนจะตกเลยนะคะสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช ลาพังมสิทธิเมนยะเมตตโย พุทธ โพธิสัตโตนะโมพุทธยะ อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาราพังสิทธิเม นะมะลัม อิสิวิตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธยะ นาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาราพังมสิทธิเม มะนาโพ นิยเมตตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ
ข้าพเจ้าชื่อนาง มา ขอแก้บนถวายไข่ แล้วก็พวงมาลัย ขันหมาก
ขันบายสีนะคะมาแก้บนนะคะคือสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาขอพรต่อนะคะ เชิญเลยค่ะ จุดธูปได้เลยนะคะ จุดเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะตอนนี้ ลมก็แรงนะคะเต็นท์ก็เอาลงเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะลมมันแรงนะคะ ลมแรงมากตอนนี้นะคะเหมือนฝนจะตกนะคะตอนนี้นะคะ เสียงพายุ ฟ้าก็ท้องเมฆก็แดงแดงนะคะฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ FC ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะคะ ลมก็แรงนะคะฝนจะตก เต็นท์ก็เอาลงเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเอาลงอีกหรือเปล่าเนาะ ลมแรงมากเลยนะคะ FC ตอนนี้ลมแรงนะคะ FC มาทั้งวันเลยนะคะ โอ้สิรอดวันนี้ลมแรงแค่ ฟ้าเป็นสีทองโอ้ยลมมาเป็นทองเลย เออลำโพงอยู่ข้างบนอ่ะเป็นยังไงเนาะ ฝนจะสาดลำโพงบ่เนาะนั่น FC มาจากบึงกาฬมาขอพรแล้วก็มาแก้บนอีกคนนึงมาขอพรและอีกคนนึงมาแก้บนนะคะคือได้สำเร็จแล้วนะคะขอจนได้สำเร็จแล้วก็เลยมาแก้บนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ลมแรงมากนะคะ FC ลมแรงมากค่ะ ท้องฟ้าก็เป็นสีทองแล้วเนาะ โอ้โห ลมแรงนะคะ สาธุสาธุขอให้ฝน